เอาละครับ วันนี้ก็กลับเจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าท่าใหม่นั้น ท่าที่เขาอัปเดตมานั้น มันเป็นท่ายังไง เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ท่านี้เลยครับ ท่าที่ผมใช้อยู่เนี่ยครับ มันมีความแตกต่างกับท่านี้ยังไงเหรอ ท่านี้ครับ มันก็แตกต่างกันมากเลยนะครับ อืม แล้วผมก็จะมาพามันบอกว่าท่านี้มันมีข้ออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว ผมกดไม่ได้ แล้วก็ต้องหาจากแบบหนึ่งนั่น ก็ต้องแบบนี้แหละ ผมกดไม่ได้ นี่บอกต้องแบบนี้นะครับ แต่ผมก็ต้องกดออกเกมเข้าใหม่นะครับ อือวันนี้ผมก็จะมารีวิวท่านี้ให้ดูนะครับ วิธีรับเดี๋ยวผม ถ้าวิธีรับก็ต้องรับไง รับง่ายนะครับ เราพาไปดูดูนะครับ ภัยพิบัติ มันก็มีความแตกต่างกันมากเลยครับ นี่ครับ ความแตกต่างของมันนะครับ นี่ครับ น้องถามว่าผมใส่หัวทีวีทำไมอ่ะ ผมก็อยากใส่อยู่แล้วแหละ มันจะมีการเอ่มหันหน้าด้วยนะครับ หันไปทางนี้แล้วก็ทางนี้นะครับ แล้วก็มีการมือขยับด้วยนะครับ มือขยับแต่ท่าวิ่งท่ากระโดดเอ่อท่าอะไรก็เหมือนเดิมกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาบอกว่าท่านี้รับยังไง โอเคครับ แค่คุณเข้ามา แค่คุณเข้ามาใน นี่ครับนี่ครับที่ผมบอกอยู่นะครับซูเปอร์มาร์เก็ต เออหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ marketplace แล้วก็หาตัวละครที่มันคล้ายๆคนนะครับ ตัวละครคล้ายๆคนอย่างเช่นตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นตัวนี้ดีกว่า มันจะเท่นะครับ คุณจะเลือกตัวไหนก็เลือกไปเลยก็ได้ครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ฮะ จบไปแค่เพียงเท่านี้ โอเค คลิปหน้า มาเจอกันอีก เดี๋ยวคลิปนี้ยังยังไม่ได้ลง อี พี ที โอเค คลิปนี้ก็จบไว้แค่เพียงเท่านี้ บอกไม่กี่คำสุดท้าย บอกว่า ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาอยากให้ทำอะไรอีกก็ บอกมาเลยนะครับ คลิปนี้ก็ ขอลาไว้แค่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย บาย